หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
วันนี้ตลาดเซ็ตติดลบ สิบหกจุดหกศูนย์ ครับ อยู่ที่ หนึ่งหกหกศูนย์จุดสองเจ็ด ครับ แนวรับจะเป็น หนึ่งหกห้าหนึ่งจุดศูนย์เจ็ด แนวต้านจะเป็นที่เดิมครับ หนึ่งหกแปดสองจุดเก้าสาม วันนี้เงินทุนต่างชาติไหลออกเนาะดูเนาะ
ค่ะ
ครับ ไปดู time frame สิบห้า นาที แต่ว่าหุ้นกลุ่มหุ้นเราก็ยังเดินทางได้นะ ยังมีเพื่อนได้กำไรเนาะ
ค่ะ
ครับ ในกลุ่ม ถือว่าเทค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวที่หนึ่ง เอ็น ซี แอล
เอ็น ซี แอล ราคา สี่บาทห้าสิบหกสตางค์ วันนี้บวก สามสิบหก สตางค์ค่ะ
เฮ้ย เอ็น ซี แอล มันติดสแกนเราเมื่อวานด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้เปิดตลาดแท่งนี้ครับ เอ็น ซี แอล เริ่มเดินทางขึ้นไปสูงสุดที่ สี่บาทหกสิบหก นะครับ จากนั้นก็ไซด์เวย์ลงมา สี่จุดสามสี่ แล้วก็สะสมดันกลับขึ้นไปปิดที่ สี่จุดห้าหก ครับ ก็ไปดู time frame สิบห้า นาทีจะเห็นว่า
หนึ่งนาที
เอ้า หนึ่ง นาทีขอโทษครับ จะเห็นว่าเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบหก นาทีตรงนี้มีวอลลุ่มเข้าทำให้ เอ็น ซี แอล ปิดโดดครับ
เอ็น ซี แอล เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับให้บริการขนส่งโลจิสติกส์ครบวงจร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ เก้าร้อยสาม ล้านบาทค่ะ
โอ้ถือว่าเยอะเนาะครับรอบมารอบนี้มาดีเลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพอดูเขาเบรกหรือยังมันจะมีกรอบอยู่นะบูออทำไฮใช่ไหมเนี่ยครับ แนวรับ สี่บาทสี่สิบสี่ สตางค์แนวต้าน สี่บาทหกสิบหก สตางค์ครับ ถ้าทะลุได้ตรงนี้จะเป็น all time high นะสำหรับ เอ็น ซี แอล ตัวต่อไป โมโน อ้าว มาอีกแล้วเหรอ
โมโน ราคา สองบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ วันนี้บวก สิบ สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดเช้าแท่งไหนล่ะ อ่า ขยายนิดนึงนะครับ แท่งนี้หล่นลงมาก่อนนะที่ สองบาทสี่สิบสอง ครับ จากนั้นก็เริ่มสะสมแล้วก็เริ่มดันตัวตอนเที่ยงนะครับ ดันขึ้นไปสูงสุดที่ สองบาทแปดสิบแปด แล้วลงหล่นลงมาปิดที่ สองบาทเจ็ดสิบหก ครับ ก็ถือว่า ถือว่าสายเลยนะสำหรับโมโน แต่ว่าโมโนติดสแกนเราด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาอีกแล้วครับ อยู่แบบนี้ก็โมโนก็น่าจะเสี่ยงขึ้นแคทสามนะ
ค่ะ
อ่าลูกเอาโทรศัพท์ให้พ่อหน่อย
โมโน เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจภาพยนตร์และซีรีส์ ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบสาม ล้านบาทค่ะ
แนวรับ
แนวรับ สองบาทหกสิบห้า สตางค์ แนวต้าน สองบาทแปดสิบแปด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น All Time High ค่ะ
สำหรับโมโนนะครับ ตัวต่อไป เวฟ
เวฟ ราคา หนึ่งบาทสามสิบสอง สตางค์ วันนี้บวก ห้า สตางค์ค่ะ
เวฟวันนี้ถือว่าสายนะ เวฟนะ เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้วเวฟก็สะสมแล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่หนึ่งบาทสี่สิบนะครับ แล้วก็ทิ้งลงมาที่หนึ่งบาทยี่สิบแปด ต่ำสุดกรอบนี้นะครับ แล้วก็ดันกลับขึ้นไปปิดที่หนึ่งบาทสามสิบสอง ไปดูรายหนึ่งนาทีของเวฟ จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับขายออก แต่ว่าแท่งสุดท้ายตรงนี้เทขายออกนะครับ ก็น่าลุ้นว่าเวฟจะไปต่อไหม แต่ว่าเหมือน มันจะมีหุ้น ตัวอีกตัวเวฟวอลเลนไหมที่ติดสแกนเราเมื่อวาน
เวฟ Warrant สอง
อ่า โอเคครับ
เวฟ เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจไลฟ์สไตล์และการบันเทิง ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ หกร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ
แนวรับหนึ่งบาทยี่สิบหกสตางค์ครับ แนวต้านหนึ่งบาทสี่สิบสตางค์ ถ้าทะลุหนึ่งบาทสี่สิบได้นะ เวฟเป็น all time high ครับ ตัวต่อไป ซิก้า
ซิก้า ราคา ห้าบาทสิบ สตางค์ วันนี้บวก สามสิบสี่ สตางค์ค่ะ
ตัวนี้ติดสแกนเราเมื่อ สองสาม วันก่อน แล้วก็ยังพักแล้วก็เดินทางต่อนะ
ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้วก็ซิก้าเริ่ม sideway แล้วก็เดินทาง แต่ทุกครั้งที่ขึ้นจะสังเกตว่าซิก้าจะทิ้งไส้ลงมา ใช่ไหม
ค่ะ
อ่า ขึ้นแล้วก็ทิ้ง ขึ้นแล้วก็ทิ้ง แต่ว่าแท่งสุดท้ายเนี่ย ขึ้นแล้วยังไม่ไปต่อ ยังไม่ทิ้งนะ แสดงว่ามีแนวโน้มว่าจะ ไปต่ออ่า
จะไปต่อ
สำหรับซิก้านะครับ ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีตรงนี้มีแท่งเขียวสลับแท่งแดง แต่ว่าตรงนี้หนึ่ง สิบหกนาฬิกายี่สิบสองนาทีเป็นต้นไปครับ ทำให้ซิก้าปิดโดดด้วยนะครับ
ซิก้า เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายเหล็ก ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ
แนวรับ สี่บาทเก้าสิบสองสตางค์ แนวต้าน ห้าบาทสามสิบห้าสตางค์ครับ ถ้าทะลุได้จะเป็น ห้าบาทห้าสิบหกสตางค์ ตัวเล็กมากเลย ตัวต่อไป พลินซี
ปริ้นซี ราคา สี่บาทหกสิบแปดสตางค์ วันนี้ติดลบ สิบ สตางค์ค่ะ
เปิดตลาด เปิดตลาดแท่งไหนล่ะ โอ้โห ทิ้งยาวเลยเนี่ย เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้วพลินซีก็หล่นลงมารอบแรกที่ สี่บาทหกสิบสอง แล้วก็ไซด์เวย์สะสมหล่นลงมาอีกรอบหนึ่งที่ สี่บาทห้าสิบหก ตรงนี้น่าจะเป็นแนวรับสำคัญนะ เพราะว่าเด้งกลับขึ้นไปนะครับ เด้งกลับขึ้นไปปิดที่ สี่บาทหกสิบแปด อันนี้ก็ถือว่าปิดโดด แต่ว่าจะขึ้นแค่ขา B แล้วทิ้งลงหรือเปล่า อันนี้ต้องไปดูหน้างานอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่าตรงนี้ เทขายออกแต่ว่า สี่ห้า แท่งสุดท้ายตรงนี้นะครับ มีแท่งมีวอลลุ่มเข้าเก็บด้วยนะสำหรับพลินซีครับ
ปริ้นซีเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจโรงพยาบาล ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มีแวลูรายได้อยู่ที่ สิบหก ล้านบาทค่ะ
ก็ถือว่าไม่เยอะเนาะยังเมายังไม่เจอ <laughs> แนวรับ สี่บาทห้าสิบหก สตางค์ครับ ถ้าหลุดตรงนี้นะควรออกนะครับ แนวต้าน สี่บาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ครับ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทแปดสิบสี่ สตางค์ เหมือนเขาจะเป็นมีบิ๊กล็อตด้วยใช่ไหม สำหรับพลินซี มีไหม
ไม่ค่ะ
เหรอครับพอเห็นแวบๆอยู่ก็ฝากเพื่อนไปหาข้อมูลด้วยนะครับ ตัวต่อไป ยูเลกา
ยูเรก้า ราคา สองบาทแปดสิบสอง สตางค์ วันนี้บวก สามสิบ สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดหล่นก่อนนะยูเลกา หล่นลงมาที่ สองบาทสี่สิบแปด นะ จากนั้นก็ สะสมแล้วก็เดินทางขึ้นไป สูงสุดที่ สองบาทแปดสิบสี่ แล้วก็ทิ้งไส้ลงมา แต่ว่าแท่งสุดท้ายยังไม่ทิ้งไส้ แปลว่าแท่งสุดท้ายจะพึบขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับ สองจุดแปดสอง นะครับ ปิดที่ สองจุดแปดสอง ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีแท่ง ซื้อเข้าตรงนี้แล้วที่เหลือก็ทยอยขาย แต่ว่าท้ายตลาดตรงนี้ สี่ห้า แท่งตรงนี้ถือว่าไม่เยอะนะตรงนี้นะ แต่ว่าทำให้ยูเลกาปิดเขียวครับ
ยูเรก้าเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับออกแบบและผลิตเครื่องจักร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มีแวลูรายได้อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทค่ะ
แนวรับ สองบาทเจ็ดสิบ สตางค์ แนวต้าน สองบาทแปดสิบสี่ สตางค์ครับ มันมีแนวต้านอยู่ตรงนี้นะ ใกล้ๆกับ สองแปดสอง เนี่ยนะครับ แปดสิบสี่ แล้วก็ถ้าทะลุได้จะเป็น สองบาทเก้าสิบหก สตางค์ สำหรับยูเรกาครับ ตัวต่อไป พี พี เอ็ม
พี พี เอ็ม ราคา สามบาทหกสิบแปด สตางค์ วันนี้บวก ยี่สิบแปด สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ หล่นก่อนนะ หล่นลงมาที่ สามบาทสามสิบ จากนั้นก็ไซด์เวย์สะสมแล้วก็เริ่มซึมซึมเดินทางซึมขึ้นไป เห็นไหมครับ ทิ้งไส้นะ ขึ้นแล้วก็ทิ้งไส้ลงนะ อยู่แท่งเทียนนะครับ แล้วก็แท่งสุดท้ายเนี่ย จ่อเบรกขึ้นไปเลยนะครับ ก็น่าลุ้นว่าจะไปต่อไหมเพราะว่าบวก ยี่สิบแปด สตางค์เนาะ
ค่ะ
ก็แต่ว่าแท่งตรงนี้ที่เป็นแท่งสีน้ำเงินตรงนี้มันจะแจ้งว่าเป็นเงินทุนไหลเข้ามานะครับ ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีแท่งเขียวเข้าเก็บนะครับทำให้ พี พี เอ็ม ปิดโดดด้วยนะครับ
ค่ะ พี พี เอ็ม เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับจำหน่ายผลิตภัณฑ์โลหะที่ใช้ในอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
อุ้ย
มี value รายได้อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ
พ่อกูลูกเสียงเบาอะแนวรับ สามบาทห้าสิบห้า สตางค์แนวต้าน สามบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ครับ
ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทแปดสิบหก สตางค์ค่ะ
ขออภัยครับ ตัวต่อไป Plan B
แพลน บี ราคา แปดบาทห้าสิบ สตางค์ วันนี้บวก สามสิบห้า สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ Plan B ดันขึ้นไปก่อนนะ ที่ตรงนี้ ตรงนี้เท่าไหร่เนี่ย แปดบาทห้าสิบห้า นะ สูงสุดตรงนี้นะครับ แล้วก็หล่น ทีนี้หล่นลงมาต่ำสุดที่ แปดบาทยี่สิบ ตรงนี้น่าจะเป็นแนวรับสำคัญนะ เพราะหล่นลงมา สาม รอบแล้วก็ไม่หลุดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ แปดบาทห้าสิบ ครับ สำหรับ Plan B หนึ่งนาที นี่อันนี้ซื้อเข้าสลับขายออกแต่ว่าตรงนี้ สาม แท่งสุดท้ายตรงนี้ทำให้ Plan B ปิดเขียวครับ
แพลน บี เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตสื่อโฆษณา ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทค่ะ
วันนี้เหมือนหุ้นสื่อจะมานะ เพราะว่ามันมีโมโน
ค่ะ
Plan B ด้วยใช่ไหม แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
ใช่ค่ะ
N เอ็น บี ซี ก็มานะ
เอ็น บีซี
อ่า แต่ว่าเราดูแล้วมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค แนวรับ แปดบาทสามสิบแปด สตางค์ แนวต้าน แปดบาทหกสิบห้า สตางค์ครับ ถ้าทะลุ หก แปดจุดหกห้า ได้เป็น all time high นะ สำหรับ Plan B ครับ ตัวต่อไป เอ็น อาร์ เอฟ
เอ็น อาร์ เอฟ ราคา เก้าบาทสิบห้า สตางค์ วันนี้บวก สี่สิบห้า สตางค์ค่ะ
โอ้ยวันนี้เล่นของแพงจ้ะ เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้วก็เดินทางขึ้นไปสูงสุดที่ เก้าบาทยี่สิบ แล้วก็หล่นลงมาตรงนี้น่าจะเป็นแนวรับสำคัญนะ แปดบาทเก้าสิบ ตรงนี้นะ แล้วก็ไซด์เวย์สะสมครับ ดันกลับขึ้นไปปิดที่ เก้าบาทสิบห้า สตางค์ ถือว่ายังไซด์เวย์สะสมเพื่อยืนระยะตรงนี้ให้ได้ เพราะว่าเขาบวกมาหลายวันแล้ว แล้วก็เขาก็มีข่าวด้วยเนาะ
ค่ะ
สำหรับมีข่าวมาหลายวันแล้วนะครับ ก็เสี่ยงย่อเหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้นะครับ สิบหกนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีเป็นต้นไปเนี่ยตรงนี้มีแท่งแดงออกแท่งเดียวทำให้ เอ็น อาร์ เอฟ ปิดโดดครับ
เอ็น อาร์ เอฟ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปรุงอาหาร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สองร้อยสิบสอง ล้านบาทค่ะ
แนวรับ แปดบาทแปดสิบหก สตางค์ แนวต้าน เก้าบาทห้าสิบ สตางค์ครับ ถ้าทะลุได้จะเป็น เก้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์ สำหรับ
เอ็น อาร์
เอ็นอาร์ เอฟ
เอฟ
ตัวต่อไป เอ เอฟ
เอ เอฟ ราคา หนึ่งบาทสามสิบหกสตางค์ วันนี้บวก หก สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้วก็ดันขึ้นไปก่อน แล้วก็หล่นลงมาที่หนึ่งบาทสามสิบ แล้วก็ขึ้นไปอีกรอบหนึ่งครับ ตรงนี้หนึ่งบาทสี่สิบสองสตางค์ แล้วก็เทขายทิ้งเลยครับ ทิ้งยาวเลย น่ากลัวมากเลยตัวนี้หนึ่งบาทสามสิบ ตรงนี้น่าจะเป็นแนวรับสำคัญนะ แล้วก็ดันกลับขึ้นไปปิดที่หนึ่งบาทสามสิบหกสตางค์ครับ ไปดูรายหนึ่งนาที จะเห็นว่ามี แท่งเขียวเล็กๆสลับกับแท่งแดง แต่ว่าตรงนี้ทำให้ แท่งสี่ สี่แท่งตรงนี้ทำให้ เอ เอฟ ปิดเขียวด้วยนะครับ
เอ เอฟ เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจแฟคตอริ่งภายในประเทศ
อืม
ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทค่ะ
แล้ว แนวรับเท่าไหร่ลูก
แนวรับ แปดบาทแปดสิบหก สตางค์ แนวต้าน เก้าบาทห้าสิบ สตางค์ เฮ้ย ไม่ใช่ อันนั้นมัน เอ็น อาร์ เอฟ
อ่า
แนวรับ หนึ่งบาทยี่สิบเก้า
เอาไปครับ
สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทสี่สิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทสี่สิบเก้า สตางค์ค่ะ
แล้วครับ ที่พ่อให้ลูกไปดูไอ้ เอ เอฟ กับ ไอ แอล เอ มันเป็นเจ้าเดียวกันเปล่า
มัน
ลูกได้ไปดูไหม
ไปดูค่ะ มันเป็นเหมือนบริษัทคล้ายๆกัน เหมือนกัน
อืมแต่ว่าทำคนละธุรกิจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า โอเคครับ ตัวต่อไป ตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือ พี เอ เอฟ
พี เอ เอฟ ราคา สองบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ วันนี้บวก สิบแปด สตางค์ค่ะ
อืม พับไก่ ปั้นหน่อยครับ <laughs> ปั้นหน่อยมาครับ เปิดตลาดแท่งไหนล่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ครับ หล่นก่อนนะครับ ที่ สองบาท เท่าไหร่เนี่ยสี่สิบ
สี่สิบหก
สี่สิบห้า หรือ สี่สิบหก สี่สิบหก นะ แล้วก็เริ่มเดินทางรอบแรกที่ สองบาทหกสิบสี่ ครับ แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุด แล้วก็ไม่หล่นตรงนี้นะครับ เตรียมจ่อเบรกด้วยก็คือ สองจุดเจ็ดสอง ไปดู รายหนึ่งนาทีครับ จะเห็นว่ามีแท่งสะสมไซด์เวย์สะสมเพื่อ เพื่อที่จะทะลุ สองจุดเจ็ดสอง ให้ได้นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นแนวต้านด้วยเนาะ
ค่ะ
ก็ลุ้นครับว่าจะทะลุไหม ถ้าไม่ทะลุก็หล่นนะ สำหรับ พี เอ เอฟ เพราะว่าบวกมา สองสาม วันแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็มีพักตัวบ้างด้วยนะครับ
พี เอ เอฟ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจลงทุนในบริษัทอื่น ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาทค่ะ
แนวรับ สองบาทหกสิบสาม สตางค์ แนวต้าน สองบาทแปดสิบ สตางค์ครับ ถ้าทะลุได้จะเป็น สองบาทแปดสิบแปด สตางค์ ต่อไปเป็นหุ้น Warrant ครับ ติดสแกน หนึ่ง ตัว แต่ว่าเข้าตากูรูอีก หนึ่ง ตัว ก็คือ
ซิก้าวอลเลนหนึ่ง
ซิก้าวอลเลนหนึ่งเอ้าอันนี้หุ้นสามัญเขาติดด้วยใช่ไหม
ติดค่ะ
อ่าเปิดตลาด
ซิก้าวอลเลนหนึ่ง ราคา สามบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ วันนี้บวก สี่สิบแปด สตางค์ค่ะ
มันจะไปต่อไหมล่ะ มันบวกเยอะจังหุ้น warrant บวกเยอะขนาดนี้นะลูกนะ
ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้แล้วก็เดินทางขึ้นไปเลยครับสูงสุดที่สี่บาทถ้วนนะครับจากนั้นก็ลงมาปิดที่สามบาทเก้าสิบสี่แบบนี้มีแต่แท่งเขียวแต่ต้องไปดูรายหนึ่งนาทีครับจะเห็นว่ามีแท่งแดงเทขายออกสลับกับแท่งเขียวซื้อเข้าทำให้ซิก้าวอลเลนหนึ่งเหมือนเขาจะเหมือนปิดเหมือนหุ้นสามัญเขาแม่เขาก็คือ ปิดเขียวนิดนึงนะคะ
ค่ะ ซิก้าวอลเลนหนึ่ง มี value รายได้อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ
แนวรับสามบาทเจ็ดสิบแปดสตางค์แนวต้านสี่บาทถ้วนครับมันจะมีแนวต้านอยู่ตรงสี่บาทนะถ้าทะลุได้จะเป็น
สี่บาทยี่สิบหก
สี่บาทยี่สิบแปดยี่สิบแปดสตางค์ครับผม
ยี่สิบแปด
ตัวสุดท้ายนะครับไม่ติดสแกนแต่ว่า มันสะดุดตาก็คืออนันต์วอลเลนหนึ่ง
อนันต์วอลเลนหนึ่ง ราคา หกสิบสี่ สตางค์ วันนี้ติดลบ แปด สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ เปิดมาแล้วก็ทิ้งเลยครับทิ้งลงมาเรื่อยๆนะตรงนี้ ทิ้งลงมาต่ำสุดตรงนี้ที่หกสิบสองสตางค์นะ จากนั้นก็ดันกลับขึ้นไปปิดที่หกสิบสี่สตางค์ครับสำหรับอนันต์วอลเลนหนึ่งไปดูรายหนึ่งนาทีตรงนี้นะครับจะเห็นว่าเทขายออกเลยแต่ว่าแท่งสุดท้ายตรงนี้ทำให้อนันต์ขึ้นไปปิดที่หกสิบสี่สตางค์
อนันต์วอลเลนหนึ่ง มี value รายได้อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ
แนวรับหกสิบสตางค์แนวต้านหกสิบแปดสตางค์ครับถ้าทะลุได้จะเป็นเจ็ดสิบสี่สตางค์แต่ว่าอนันต์วอลเลนหนึ่งมี มี volume เข้าท้ายตลาดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มี big lot เข้าเท่าไหร่ ลูกได้เขียนไว้ไหม
สามสิบเอ็ด ล้านบาท
อ่าประมาณนี้ใช่ไหมครับ แนวรับพูดแล้วเนาะมีข่าวอะไรไหมครับ
พูดแล้วค่ะ มีข่าวหุ้นวอลเลนจะเข้าพรุ่งนี้ สาม ตัว
ก็คือ
ก็คือ เอส ซี เอ็น Warrant หนึ่ง เอส ซี เอ็น Warrant สอง แล้วก็ Solar Warrant หนึ่ง ค่ะ
ที่จะเข้าตลาดนะ
ค่ะ
โซล่านี่ เอ่อเหมือนเขาจะลงไปตั้งฐานแล้วก็ออก warrant เข้ามานะต้องตามข่าวว่าจะเป็นยังไงต่อเพราะว่าช่วงนี้หุ้น หุ้นพลังงานกับหุ้นไฟฟ้าค่อนข้างมานะ
ค่ะ
นะรู้นะ
ค่ะ
ครับแล้วก็ แล้วก็หุ้นอ่าบันเทิงด้วยหุ้นข่าวอ่ะ
หุ้นข่าวใช่
อ่าช่วงนี้ ที่เราดูดูกันแล้วก็มีข่าวอีกตัวหนึ่งก็คือหุ้น ไอ พี โอ จะเข้าตลาดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่ช่วงนี้เปิดให้จองอยู่ก็คือ
ซีวิล
ซี ไอ วีไอ
วี
แอลอ่าซี
วี ไอแอล
บิล นะ
เขาจะเปิดจองวันที่ สิบ เก้า กับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ แต่ว่าเขาจะเข้าตลาดจริงๆวันที่ ยี่สิบ
ประมาณประมาณ
ประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมค่ะ
อ่า ประมาณนี้เนาะ
ราคา สี่บาทหกสิบสตางค์
โอ้โห ละเอียดมากเลยครับคุณลูก แล้วก็พยายามรอดูหุ้นติด Cash Balance แต่ว่าไม่มีไม่มีข่าวมานะครับ
ไม่มี
ก็ฝากเพื่อนไปหาข้อมูลด้วยนะครับ วันนี้หุ้นในกลุ่มไลน์เราก็ได้รับตอนบ่ายด้วย แล้วก็ถือว่าเดินทางค่อนข้างดีเนาะ
ค่ะ
ครับ ก็ฝากเพื่อนๆพิจารณา แล้วก็หาข้อมูลก่อนตัดสินใจครับ การลงทุนคือความเสี่ยงครับ โชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ